เอ้ย นึง อันไม้กระบะอันที่เห็ดออกนี่ปลูกมาสักปีแล้วครับ
4 ปีหนึ่งอันนี้ค่ะ
ออกสักปี ออกแต่ปีเลย
ออกปีกาย แต่ว่าออกดอกหนึ่ง ปีนี้นะออกหลาย
อ๋อ ปลูกมาตอนนี้ก็ปี 68 แสดงปลูกปี 64
แม่น
ปลูกปี 64 เนาะ
แม่น
ปลูกปี 64 แล้วก็มาออกปี 67
แม่น
แต่ปีนี้ออกหลาย
ออกหลายปีนี้นะ
อันนี้คือไม้กระบะครับพี่น้อง ที่ผมพยายามที่จะชักชวนพี่น้อง ให้พี่น้องปลูก อันนี้เป็นผลลัพธ์ที่เกิดขึ้นที่ว่า ที่ป้าเอ็มนี่เชื่อว่า หลังจากที่ผมได้ถ่ายทอดว่าไม้กระบากนี่เป็นไม้ที่ให้เห็ดระโงก แล้วก็หลังที่จะมันใหญ่ไปตัดไปก็จะเป็นเห็ดบดต่อเนาะ ไม้กระบะเฮานี่
เจ้า
ป้าเอ็มก็เลยทดลองเบิ่งครับ ป้าเอ็มก็เลยทดลองดูว่ามันจะออกจริงเหมือนอย่างที่ผมพูดหรือไม่ อันนี้ก็พิสูจน์ได้เลยครับ ตัวนี้คือออกจริงครับ
จ้า
ออกจริง ไม้กระบะเนาะ
โอ้
เออ เว้าฟังแล้วยังมาลักเสียได้นะหมู่นี้ก็ดี <laughs> พี่น้องยังมาลักแล้วมาขอเอา
ลักเอาเลย ลุงเบิร์ดอยู่
เออ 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 คันเห็นก็เอาเลย แต่ว่าอย่าลัก บอกว่าขอเด้อ สนี่เด้อ <laughs> ไม่ต้อง ไม่ต้อง
ไม้กระบะมันเติบไว
เออ ไม้กระบะมันเติบไว มันโตไวครับ มันจะเป็นไม้แต่ตระกูลเดียวกับยางนา แต่ว่ามันจะให้ผลผลิตเรื่องเห็ดนี่ออกเร็วกว่า เพราะว่าไม้ยาง ถ้าเป็นยางนามันจะ 4 ปีขึ้นเนาะ 4 ปีขึ้นเป็นอย่างน้อยนะ แต่อันนี้คือปีที่ 3 ออกเลย
แม่น
ปีที่ 3
ปลูกนำหลังพันออก
ปลูกนำหลัง
ปลูกนำหลัง ยางนา ยางนาอีนะ
ออกก่อน
พันออก
นี่ครับ ก็เลยอยากจะเชิญชวนพี่น้องนะครับเนาะ ถ้าไม่เข้าใจอะไรก็สอบถามผมได้ว่าวิธีปลูกอะไรยังไงนะครับ อันนี้เป็น นี่ครับ อันนี้มุมกว้างนะครับ ระยะห่างกะ ตามบริบทของพื้นที่เนาะ ตามบริบทของพื้นที่ เออ ตามที่สะดวก 3 เมตร 4 เมตรบ้าง 2 เมตรก็มีนะครับ ระยะห่างนี่
มันได้เดินที่น้อย มันได้ต้นไม้หลาย มันปลูกที่
นะครับ
เดินที่ไม่หลาย มันปลูก ป่าคะน้า อันนี้นะ ป่าเดิ่น
อันนี้ปลูกแต่เดิ่นก็ออก มีแม่นปลูกคะน้าอย่างเดียว
อันนั้นปลูกคะน้า คะน้าก็ได้ อันนี้อยู่เดิ่น เดิ่นที่